เมื่อสักครู่คุณหญิงบอกให้น้องหมิวยืนขึ้นแล้วนะครับ หลายคนอาจจะเห็นไม่ชัด เชิญน้องหมิวขึ้นเวทีเลยครับ น้องหมิว พรปวีณ์ ช่อชูวงศ์ครับคว้าเหรียญเงินรายการ SCG Badminton Asia Junior Championship 2015 ณ ศูนย์ฝึกแบดมินตันและวิทยาศาสตร์การกีฬาสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ถนนนางลิ้นจี่เพิ่งจะได้แชมป์ไปหมาดๆเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ คุณหญิงปัทมามอบทุนการศึกษาให้น้องหมิว 50,000 บาทครับ
เห็นหมิวเดินกระเพลกกระเพลกไม่ได้บาดเจ็บแต่ประการใดนะคะ น้องหมิวเป็นหูดค่ะ ร่างกายยังแข็งแกร่ง 100% ครบถ้วนสมบูรณ์ดีค่ะ ขอให้หูดน้องหมิวหายเร็วๆค่ะ
ครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเดินสไตล์วัยรุ่นปัจจุบันนี้นะครับอ๋อตกลงเป็นหูนะครับ